โอ้โหโกไซมาบินาซังิ่มตริชัยเดยเคียววะคนเลวะนั่นเด็สกาโซเลโซเลคลามิเตะฮิเตะคุดาไสโอยังไงชิมาคโนวาโนมีมีโนริเด็สุกิมิกิโน อีโรยวะอีโรยขีดไส้สกีบุลาไสคโรยอโรยคอีมาร์สกีออจจิวะอามากุเตบะเดสสกีโคเลยวะ のががでできますトトできまますす <laughs> これは何ですか ใช่ฟุตโต้รีเดตไซโยนาลา